รัก 11 ปีไม่มีแผ่วนางเอกซุปตาร์สวีทแฟนหนุ่มถึงเกาหลีใต้ รักหวาน 11 ปีก็ไม่มีแผ่ว ญาญ่า อุรัสยา นางเอกสาวสวย โพสต์หวานถึงแฟนหนุ่มสุดหล่อณเดชน์ คุกิมิยะ หลังจากบินลัดฟ้าไปเที่ยวเกาหลีใต้ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักสุดหวานที่เริ่มจากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริงสำหรับณเดชน์ คุกิมิยะ พระเอกตัวท็อปและหวานใจคนสวยญาญ่า อุรัสยา นางเอกสาวชื่อดัง ที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยาก็มีภาพสุดหวานมาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เสมอ โดยล่าสุดณเดชน์ คุกิมิยะและญาญ่า อุรัสยา ก็ได้ชวนชาวแก๊งเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้พักผ่อน พร้อมปล่อยภาพน่ารักออกมาต่อเนื่องงานนี้ สาวญาญ่าก็ได้โพสต์ภาพสุดหวานกับณเดชน์ คุกิมิยะพร้อมแคปชั่นที่ต้องบอกเลยว่าหวานมากๆ เป็นการขอบคุณโมเมนต์ดีๆตลอดทริป โดยญาญ่าได้โพสต์ข้อความระบุว่า Happy First thank you for finding me a wedding spot, buying me the donuts, the rings and the balloon, missing the windy cold and all the food already เรียกได้ว่าหวานแบบสุดๆ จนหลายคนลุ้นเชียวว่าเมื่อณเดชน์ คุกิมิยะ จะคุกเข่าขอแฟนสาวคนสวยแต่งงานสักที หลังจากคบกันมานานถึง 11 ปี ซึ่งล่าสุดณเดชน์ คุกิมิยะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงข่าวที่เจ้าตัวไปขอคำปรึกษากับเพื่อนซี้หมากปริญเรื่องขอแต่งงานแฟนสาว ณเดชน์ คุกิมิยะเผยว่าก็คุยกันปกติต้องถามเพราะว่าเขามีประสบการณ์มาแล้ว เราก็มีปรึกษาอะไรกันบ้างตนก็ได้ข้อมูลมาเยอะแต่ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า ณเดชน์ คุกิมิยะกล่าวเพิ่มเติมว่าถามว่าในใจตอนนี้เริ่มมี plan ที่จะทำเซอร์ไพรส์หรือยังคือกำลังปรึกษากันอยู่เลยยังไม่ final เลย พร้อมเผยว่าตอนนี้ก็คงจะเป็นทาง plan ที่หมากและที่สำคัญ เพราะว่าเราก็รอรับฟังในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวว่ามีตรงไหนที่จะช่วยเขาได้บ้างเผื่อจะแบ่งเบาภาระของเขาได้มากที่สุด แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการแจกแจงหน้าที่ว่าในงานจะต้องทำอะไรบ้าง ยังไม่มี detail อะไรมากมาย แต่เรารู้แล้วว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหนที่ไหน เมื่อถามถึงวันวาเลนไทน์ของทั้งคู่ณเดชน์ คุกิมิยะเผยว่าของตนก็ทำอาหารกินกันง่ายๆแบบความที่ทำงานด้วยยุ่งๆด้วย เลยอยากทำอะไรที่แบบ back to basics บ้าง